รู้หรือไม่ว่าสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก่อนที่จะมาเป็นนกนางนวลพวกเขาเคยใช้ตัวอะไรมาก่อนคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับสโมสรไบรตันครับเป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในนครไบรตันแอนด์โฮฟหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าไบรตันนั่นแหละครับซึ่งเมืองเมืองนี้ครับเป็นเมืองที่ติดชายฝั่งทะเลและในช่วงฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับสโมสรแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในฉายาว่า The Dolphin หรือปลาโลมาแต่พอมาในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับคริสตัลพาเลซกับไบรตันกลายมาเป็นคู่แข่งหลักกันเป็นคู่อริกันด้วยสาเหตุที่มาจากความบาดหมางของสองผู้จัดการทีมต้องบอกว่าทั้งสองเมืองนี้อยู่ห่างกันตั้ง สี่สิบ ไมล์แต่ความบาดหมางนี้ครับผมก็ไม่ได้เจาะลึกว่าทั้งสองคนนี้มีความบาดหมางกันเรื่องอะไรแต่ต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้เคยค้าแข้งที่สเปอร์ด้วยกันมาก่อนและแน่นอนพอกลายมาเป็นคู่แข่งหลักกันคริสตัลพาเลซมีฉายาว่า The Eagle หรือนกอินทรีแฟนบอลไบรตันก็เลยเอาบ้างครับงั้นขอตั้งฉายาให้ทีมตัวเองว่า The Seagull และกันเป็นนกนางนวลและหนึ่งปีถัดมาครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นกนางนวลจึงเข้าไปอยู่ในตาสโมสรของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งนกนางนวลเนี่ยก็เป็นนกทั่วไปที่พบได้ใกล้ชายทะเลและก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเมืองนี้คลิปนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คงจะหายสงสัยนะครับว่าเป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ใกล้ชายทะเลทำไมไม่ใช้ปลาฉลามทำไมไม่ใช้ปลาโลมาคลิปนี้ก็คงจะเป็นคำตอบให้ทุกคนได้แล้วนะครับหากคุณที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ